รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับสู่รายการคนไทยขั้นเทพที่สุดของเรียลิตี้แห่งความเป็นไทยครับมาร่วมกันค้นหาความหลากหลายของศิลปะการแสดงของไทยครบทั้งสี่ภาคมาดูกันว่าศิลปะการแสดงใดจะสามารถนำเสนอความเป็นไทยได้ดีที่สุดตอนนี้เราอยู่กันที่พาราเดียมฮอลล์ศูนย์การค้าเดอะพาราเดียมเวิลด์ช้อปปิ้งประตูน้ำนะครับ และเราผ่านพ้นการเดินทางมา แปด สัปดาห์แล้วในการค้นหาว่าศิลปะการแสดงใดจะสามารถบอกเล่าความเป็นไทยได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์และสวยงามที่สุดและตอนนี้เรามาถึงรอบของการประชันชัยครับ
การแข่งขันในรอบถึงแก่นของทั้ง สี่ ภาค ในรายการคนไทยขั้นเทพได้ผ่านพ้นไปแล้วครับ ตอนนี้เราได้ แปด คณะที่ดีที่สุดที่สามารถตอบโจทย์ของแก่นแท้ความเป็นไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบ และนี่ก็คือโฉมหน้าของทั้ง แปด คณะที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบประชันชัย โดยเรียงตามลำดับคะแนนดังนี้ อันดับที่ แปด ได้แก่ คณะนาตาลายเจิง ตัวแทนจากภาคเหนือ หนึ่งเดียวจากหลายร้อยคณะที่เข้าสู่รอบถึงแก่นด้วยการสมัครทางคลิปวิดีโอ และด้วยความที่เป็นม้านอกสายตาและการแสดงที่หาชมได้ยากทำให้พวกเขาเฉือนคู่แข่งผ่านเข้ารอบมาอย่างฉิวเฉียดด้วยคะแนนที่ต่างกันไม่ถึง สอง คะแนน และด้วยคะแนนที่พวกเขาทำได้ไป เจ็ดสิบเก้า คะแนน ก็เพียงพอทำให้พวกเขาเข้ามาเป็นคณะสุดท้ายในรอบนี้ครับ อันดับที่ เจ็ด คณะผกาลำดวน ตัวแทนจากภาคอีสาน กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่รวมพลังความรักในวัฒนธรรมอีสาน เข้ามาประชันโชว์ด้วยจำนวนนักแสดงกว่า ห้าสิบ ชีวิต ที่หล่อหลอมหัวใจเป็นหนึ่งเดียว จนสามารถยกเรื่องราวอาหารของทั้งประเทศมาเล่าเอาไว้ได้อย่างลงตัว และสามารถทำคะแนนได้ไปถึง แปดสิบสามจุดหนึ่ง คะแนน ผ่านรอบถึงแก่นมาเป็นอันดับที่ เจ็ด อันดับที่ หก คณะร่มแดนช้าง ตัวแทนจากภาคเหนือ กลุ่มหนุ่มสาวจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นำเสนอเอกลักษณ์ความสวยงามของศิลปะแห่งภาคเหนือ ผ่านการเล่าเรื่องได้อย่างสมบูรณ์ และทำคะแนนไปได้ถึง แปดสิบหกจุดหก คะแนน เข้ารอบมาเป็นอันดับที่ หก ครับ อันดับที่ห้าตัวแทนจากภาคอีสานคณะหนุ่มปริญญาสาวมหาลัย สุดยอดคณะโปงลางระดับประเทศที่กวาดรางวัลมาแล้วอย่างมากมายกับเสน่ห์แห่งความครื้นเครงในดนตรีอีสานที่ประยุกต์ผ่านเรื่องเล่าได้อย่างร่วมสมัยทำให้พวกเขาเข้ารอบมาด้วยคะแนน แปดสิบเจ็ดจุดสี่ คะแนนเป็นอันดับที่ห้าในรอบนี้ครับ อันดับที่สี่ตัวแทนจากภาคใต้คณะโนราตัวอ่อนโรงเรียนแจ้งวิทยา สุดยอดแห่งความพร้อมเพรียงในศาสตร์โนราที่นำเสนอการแสดงแห่งศรัทธาจนสะกดผู้ชมได้อย่างอยู่หมัดและได้รับคะแนนไปอย่างท่วมท้นถึง แปดสิบแปดจุดเจ็ด คะแนนเข้ารอบมาเป็นอันดับที่สี่ในรอบนี้ครับ อันดับที่สามตัวแทนจากภาคกลางคณะเอกพันธ์ พวกเขาพิสูจน์แล้วว่าสามารถหยิบเรื่องราวต่างๆเล่าผ่านกลองยาวด้วยความสนุกสนานไม่แพ้ศิลปะการแสดงใดๆของประเทศไทย และด้วยความคึกคักและจังหวะที่สนุกสนานนี่เองทำให้พวกเขาได้คะแนนไปถึง เก้าสิบสามจุดสาม คะแนนเข้ารอบมาเป็นอันดับที่สามในรอบถึงแก่น อันดับที่สองตัวแทนจากภาคกลางคณะเพชรจรัสแสง สุดยอดคณะแห่งประเทศไทยกับการผสมผสานความตื่นเต้นเข้ากับวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว ทุกการแสดงของพวกเขาไม่เคยสร้างความผิดหวังให้กับผู้ชม พวกเขาเข้ารอบมาด้วยคะแนนมากถึง เก้าสิบหกจุดห้า คะแนนเป็นที่หนึ่งของภาคกลางและเป็นอันดับที่สองในรอบถึงแก่น อันดับที่หนึ่งได้แก่คณะเทพศรัทธาตัวแทนจากภาคใต้ จากการรวบรวมศิลปินชั้นยอดจากทั่วแดนใต้จึงทำให้คณะนี้สามารถชนะใจนักปั้นของทุกภาคเข้ารอบมาด้วยคะแนนสูงที่สุดถึง เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง คะแนนเป็นอันดับที่หนึ่งอย่างสมภาคภูมิ แต่การขับเคี่ยวที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นครับเมื่อทั้งแปดคณะจะต้องจับคู่ประชันชัยบอกเล่าศิลปะข้ามภาคเพื่อหาคณะที่ดีที่สุดผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายรอบคนไทยขั้นเทพ
กำลังจะเข้าสู่การเริ่มการประชันนะครับตอนนี้เรามาพบกับแปดนักปั้นขั้นเทพของเราครับเริ่มจากภาคเหนืออาจารย์มานพมานะแซมและคุณเพชรมาครับสวัสดีครับ จากภาคใต้ครับคุณสุบุญเลี้ยงเอกชัยศรีวิชัย ภาคกลางครับครูประสาททองอลามและคุณโน้ตเชิญยิ้มครับสวัสดีครับ ภาคอีสานครับคุณยุทธนาบุญอ้อมและอาจารย์นพดลด้วงพรสวัสดีครับ และแน่นอนครับเพื่อความหลากหลายของเรานะครับเรายังมีท่านผู้ชมซึ่งเป็นน้องๆที่รักและศึกษาในศิลปะวัฒนธรรมไทยครับหนึ่งร้อยยี่สิบท่านในห้องบันทึกรายการขณะนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับ เอาละครับเราจะไปสู่การแข่งขันซึ่งวันนี้จะเป็นการ เจอกันสี่ภาคจะได้เจอกันหมดแต่ใครจะเจอใครนะครับ
และในรอบนี้คณะที่เข้ามาด้วยคะแนนสูงที่สุดจะมีสิทธิ์จับคู่เลือกประชันชัยกับคณะใดก็ได้เพียงหนึ่งคณะซึ่งคณะเทพศรัทธาตัวแทนจากภาคใต้ที่ผ่านเข้ารอบมาเป็นอันดับที่หนึ่งเลือกประชันชัยกับคณะนาตาลายเจิงผู้ที่เข้ารอบมาเป็นอันดับสุดท้ายตัวแทนจากทางภาคเหนือ คู่ที่สองคณะเพชรจรัสแสงตัวแทนจากภาคกลางเขาได้เลือกประชันชัยกับคณะพกาลำดวนตัวแทนจากภาคอีสาน คู่ที่สามคณะเอกทันตัวแทนภาคกลาง เลือกประชันชัยกับคณะโนลาตัวอ่อนโรงเรียนแจ้งวิทยาตัวแทนจากภาคใต้ และคู่สุดท้ายคณะร่มแดนช้างตัวแทนจากภาคเหนือได้ประชันชัยกับคณะหนุ่มปริญญาสาวมหาลัยตัวแทนจากภาคอีสานครับ กติการอบประชันชัยจะมีคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนน การแข่งขันจะถูกแบ่งออกเป็นสี่คู่โดยแต่ละคู่จะเป็นการประชันข้ามภาคและผู้ที่ชนะในแต่ละคู่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายรอบคนไทยขั้นเทพ เกณฑ์การให้คะแนนนั้นนักปั้นทั้งแปดคนจะมีคนละสิบคะแนนรวมเป็นทั้งสิ้นแปดสิบคะแนนโดยจะทำการตัดคะแนนสูงสุดออกหนึ่งท่านและคะแนนต่ำที่สุดออกอีกหนึ่งท่านคะแนนจากนักปั้นจึงจะมีหกสิบคะแนนและคะแนนจากนักเรียนนาฏศิลป์ทั้งสี่ภาคอีกสี่สิบคะแนนรวมเป็นทั้งสิ้นหนึ่งร้อยคะแนนเต็มครับซึ่งหลักเกณฑ์การให้คะแนนจะพิจารณาจาก หนึ่ง ราก สอง ความคิดสร้างสรรค์ สาม ความเป็นมหรสพ สี่ พัฒนาการเพื่อการต่อยอดและตอบโจทย์ที่ได้รับ
วันนี้ความรู้สึกของผมก็คือว่าจากเดิมเนี่ยในรอบก่อนๆหน้านี้นักปั้นทุกท่านจะเหมือนเป็นกลุ่มเดียวกันแปดท่านช่วยกันค้นหาเพชรน้ำงามของแต่ละภาค แต่วันนี้ในการที่แต่ละภาคจะต้องมาเล่าเรื่องราวของภาคอื่นๆนั้น แต่ละท่านจะต้องทำตัวเป็นพี่เลี้ยงนักมวยแล้ว ใครรำตรงใครลำเอียง นะฮะจะได้เห็นกันนะครับ เอาละครับครูมืดครับ
ผมได้พูดยังครับผมได้พูดยังครับ
ได้ครับเชิญครับ
<laughs> คือตั้งแต่รอบแรกมาจนรอบนี้ผมก็ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทุกคนพูดกันเก่งๆเท่านั้น
ครับผม ครับ
<laughs> ในความเป็นครูของผมนะครับผมยึดถือความตรงและก็ความแน่นอน
ครับ
แล้วก็ความเป็นศิลปะที่เป็นรากฐานจริงๆเพราะฉะนั้นในการที่จะมาในขั้นประชันชัยในวันนี้ผมมีแต่ความภูมิใจครับ
อืม
มีแต่ความภูมิใจที่ทุกภาคจะนำเอา ความยิ่งใหญ่ของแต่ละภาคนั้นมาสู่สายตาประชาชนด้วยกันเราจะมีศิลปะร่วมกันเพื่อเผยแพร่ความเป็นไทยได้ยิ่งใหญ่ในด้านของศิลปะวัฒนธรรมไทย
เอาละครับณบัดนี้รอบประชันชัยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับจะแสดงทีละคณะ คู่แรกนะครับภาคใต้จะเจอกับภาคกลางการแสดงคณะแรกเมื่อแสดงเสร็จแล้วจะให้คะแนนเลยเพราะฉะนั้นคณะที่สองก็จะเป็นการลุ้นกันว่าจะชนะหรือแพ้นะครับ
และนี่ก็คือการประชันชัยคู่ที่หนึ่งของรายการคนไทยขั้นเทพครับคณะโนราตัวอ่อนโรงเรียนแจ้งวิทยาตัวแทนจากภาคใต้ต้องทำการประชันข้ามภาคกับคณะเอกทันสุดยอดคณะกลองยาวระดับประเทศจากภาคกลางการประชันข้ามภาคของศิลปะภาคกลางและภาคใต้จะเป็นอย่างไรเมื่อกลองยาวต้องนำเสนอของดีภาคใต้และโนราต้องนำเสนอของดีภาคกลาง พวกเขาจะหยิบของดีอะไรของฝ่ายตรงข้ามมาเล่าผ่านรากฐานของศิลปะการแสดงของตนเองและนี่คือการประชันของคู่แรกระหว่างคณะโนราตัวอ่อนโรงเรียนแจ้งวิทยาตัวแทนจากภาคใต้และคณะเอกทันตัวแทนจากภาคกลาง
คณะแรกครับจะเป็นการแสดงของคณะโนราตัวอ่อนโรงเรียนแจ้งวิทยา คณะแจ้งวิทยาจะต้อง นำเสนอเรื่องราวของภาคกลาง
และนี่คือคณะโนราตัวอ่อนโรงเรียนแจ้งวิทยาเด็กมหัศจรรย์แห่งภาคใต้ ที่ได้ใช้ความสามัคคีและความพร้อมเพรียงจนชนะใจนักปั้นขั้นเทพจนได้รับสมญานามจากพิธีกรของเราว่า กลุ่มเด็กผู้เป็นอนาคตทางวัฒนธรรมของประเทศไทยกันเลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆแต่ทุกการแสดงของพวกเขาสามารถสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมทุกท่านจนได้เป็นตัวแทนภาคใต้เข้ามาสู่รอบประชันชัยได้อย่างสมบูรณ์ แต่ศึกการประชันชัยในครั้งนี้พวกเขาจะต้องเจอของแข็งกับคณะที่เก๋าประสบการณ์อย่างคณะเอกทันตัวแทนจากภาคกลาง ทำให้พวกเขาต้องหมั่นซุ่มซ้อมและศึกษาจุดเด่นของคู่ต่อสู้มาเป็นอย่างดี โดยดึงเอาความสนุกสนานและหยิบยกของดีภาคกลางภาคคู่ต่อสู้ทั้งศิลปะการรำแบบฉุยฉาย หนังใหญ่และกลองยาวเข้ามาผสมผสานให้เป็นหนึ่งเดียวของการแสดงแต่ยังคงโดดเด่นด้วยท่าโนราตัวอ่อนที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาล่ะครับ และฝีมือการประชันชัยข้ามรุ่นของเด็กๆผู้เป็นอนาคตทางวัฒนธรรมของชาติไทยคณะโนราตัวอ่อนโรงเรียนแจ้งวิทยาจะสามารถต่อกรกับคณะเอกทันได้หรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ ร่วมสนับสนุนความเป็นไทยโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม